สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับเป็นการบอกเล่าหนังสือซึ่งอาจจะเรียกว่าหายากก็ได้ เพราะมันไม่มีขายครับ เนื่องจากเป็นงานที่แจกฟรีเป็นธรรมทาน เล่มนี้ชื่อว่าเพื่อนแท้ เป็นผลงานของอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ เอาละครับ เราไปว่ากันเป็นข้อๆได้เลย ข้อที่ 1 หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร เล่มนี้เป็นการถอดเทปคำบรรยายของอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ ในเดือนมกราคมปี 2560 ในหัวข้อจากหลวงพ่อคำเขียนถึงอาจารย์ประมวล หนังสือเป็นการบอกเล่าความประทับใจของอาจารย์ประมวลที่มีต่อการปฏิบัติธรรมอย่างง่ายมากของหลวงพ่อคำเขียน ว่าด้วยเรื่องของความรู้สึกตัวและเห็นผลได้อย่างชัดเจนด้วยตัวของอาจารย์เอง ข้อที่ 2 อาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์คือใคร อาจารย์ประมวลเคยเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาปรัชญาในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศมาหลายสิบปี วันหนึ่ง อาจารย์ก็เลือกที่จะลาออก เพราะเห็นว่าทั้งระบบการเรียนการสอนเริ่มที่จะไม่ได้ช่วยสร้างคน แต่กำลังล้มเหลวและอาจารย์ไม่สามารถที่จะทนอยู่ต่อไปได้ เมื่อลาออกแล้ว อาจารย์ก็ตัดสินใจเดินเท้าจากจังหวัดเชียงใหม่ โดยไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางคือ เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระยะทางประมาณ 1,000 กว่ากิโลเมตร ย้ำอีกครั้งนะครับ นั่นคือการเดินเท้าเหมือนกับพระธุดงค์ โดยเป็นระยะทาง 1,000 กว่ากิโลเมตร โดยที่ไม่พกเงินไปแม้แต่บาทเดียว อาจารย์ทำได้สำเร็จและเขียนหนังสือแบ่งปันเรื่องราวชื่อว่าเดินสู่อิสรภาพ ซึ่งผมก็มีเล่าไว้ในช่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ และจากนั้นท่านก็มาบรรยายแง่คิดต่างๆ และออกหนังสือเพิ่มเติมอีกหลายเล่ม ข้อที่ 3 หลวงพ่อคำเขียนคือใคร หลวงพ่อคำเขียนเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเทียน เป็นอดีตพระนักปฏิบัติชื่อดัง หลวงพ่อคำเขียนได้ละสังขารไปในวันที่ 23 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2557 ที่วัดป่าสุขโต อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ท่านเป็นอาจารย์ที่สอนการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวให้กับอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ ในช่วงบั้นปลายชีวิต ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ต้องเจาะคอจนไม่สามารถพูดได้ แต่หลวงพ่อไม่ได้มีความทุกข์ใจใดๆ มีเพียงความสงบและมีสติอยู่ตลอดเวลา ในวันที่ท่านจะละสังขาร ท่านได้ลุกเดินไปห้องน้ำเพื่อถ่ายหนัก ล้างมือ ล้างหน้าด้วยตนเอง ก่อนจะขอกระดาษกับปากกาจากลูกศิษย์ แล้วเขียนเป็นลายมือหวัดๆว่า พวกเราขอให้หลวงพ่อตาย จากนั้นท่านก็ยื่นกระดาษแผ่นนั้นคืนให้ พร้อมกับยกมือไหว้พระที่ดูแลท่านอยู่ แล้วท่านก็นอนลง ละสังขารไปอย่างสงบ เป็นการมีสติตราบจนลมหายใจสุดท้าย ข้อที่ 4 เพื่อนแท้ตามชื่อหนังสือคือใคร ตามชื่อหนังสือที่คณะผู้จัดพิมพ์เป็นผู้เลือก เพื่อนแท้ในที่นี้ไม่ใช่คนนะครับ แต่คือความรู้สึกตัวที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ สามารถเปลี่ยนความมืดในจิตใจให้กลายเป็นความสว่างได้ ดังที่หลายๆความทุกข์ของมนุษย์เราในปัจจุบัน เป็นความทุกข์เทียมที่เกิดจากความคิด เพราะความคิดนั้นทำงานเกือบๆตลอดเวลาที่เราลืมตาตื่น จนกลายเป็นความฟุ้งซ่าน ต่อเมื่อเรามีความรู้สึกตัวมากขึ้น เห็นความคิดได้มากขึ้น เราจะไม่จำเป็นต้องไปเชื่อความคิด เราจะไม่สุข ไม่ทุกข์ เป็นที่ที่ปกติ และความสับสนวุ่นวายใจก็จะลดน้อยถอยลงไป ข้อที่ 5 วิธีปฏิบัติธรรมแบบเคร่งที่ไม่เกิดผลของอาจารย์ประมวล อาจารย์เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านั้นท่านอ่านหนังสือเกี่ยวกับการปฏิบัติอานาปานสติเยอะมากๆ นั่งท่อง นั่งจำ จนทำได้แบบละเอียดทุกขั้นตอน ทั้งยังสามารถตรวจสอบความรู้สึกตัวเองอยู่เสมอว่า ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้ว แต่เมื่อเห็นว่าไม่เกิดผลตามที่คาดหวังก็เกิดความเครียด ทั้งเข้าใจไปเองว่ายังภาคเพียรไม่พอ และก็ยังยึดติดในพิธีกรรมต่างๆต่อไป ที่อาจารย์เล่าแบบนี้ไม่ได้หมายความว่ามีวิธีใดวิธีหนึ่งเป็นการทำที่ผิด อาจารย์ออกตัวว่าบางทีอาจจะเป็นตัวของท่านเองที่ทำผิดก็เป็นได้ ข้อที่ 6 รู้ซื่อๆ หลวงพ่อคำเขียนถามสั้นๆว่า ตอนนี้มือวางอยู่ที่ไหน เพียงคำถามง่ายๆ ก็ทำให้เกิดความสว่างวาบขึ้นมาในจิตใจของอาจารย์ประมวล การรู้สึกตัวเป็นการรู้ซื่อๆ หรือรู้เฉยๆ เปรียบเทียบเหมือนกาย คือมือ รู้ได้โดยไม่ต้องคิด เป็นการสอนการฝึกสติแบบพลิกฝ่ามือ 14 จังหวะ การฝึกแบบนี้เป็นการฝึกให้จิตรับรู้อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันขณะ ซึ่งตามปกตินั้นจิตจะรู้กายหรืออะไรก็แล้วแต่ผ่านทางความคิดซึ่งมีความซับซ้อน ไม่ได้รู้ซื่อๆอย่างตรงไปตรงมา ทั้งพยายามสอดสายหาความหมายอยู่เสมอ และการปฏิบัติในรูปแบบนี้ไม่ต้องกังวลว่ามีผิดหรือถูก ให้เพียงรู้สึกถึงมือที่กำลังยกอยู่ก็พอแล้ว ข้อที่ 7 การปฏิบัติธรรมแบบทางด่วนและทางปกติ อาจารย์ประมวลยังเปรียบเทียบการปฏิบัติธรรมแบบบรรพชิตหรือแบบพระเป็นการปฏิบัติแบบขึ้นทางด่วนคือตรงเร็วไม่มีอุปสรรคอะไรขัดข้องมากนักทั้งมีข้อกำหนดที่เคร่งครัดกว่า สำหรับการปฏิบัติธรรมแบบคฤหัสถ์หรือแบบคนเราทั่วๆไป เป็นการฝึกแบบไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนักก็ได้มีอิสระที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทดลองเส้นทางใหม่ๆสอบถามเส้นทางจากผู้อื่นหรือกระทั่งพลิกแพลงไปได้อย่างสะดวก สิ่งสำคัญของการปฏิบัติธรรมแบบปกตินั้นจะต้องไม่เคร่งเครียดจนเกินไปและใช้การฝึกสติรู้ตัวในการทำอิริยาบถระหว่างวันให้บ่อยครั้งนั่นเองเอาละครับบทส่งท้าย ที่จริงหนังสือเล่มนี้ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกมันคือหนังสือที่ไม่มีวางจำหน่ายโดยทั่วไปและผมว่าคุณก็ไม่จำเป็นต้องขวนขวายหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านก็ได้ครับเพราะเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ประมวลท่านได้สอนไว้เนี่ยมีอยู่ใน YouTube แบบฟรีๆแล้วก็สามารถฟังได้ตลอดเวลา แม้อาจารย์ประมวลท่านจะมีการใช้แบบภาษาพระบ้างแต่ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายเนื่องจากอาจารย์จะยกตัวอย่างที่ช่วยให้ฟังได้แบบง่ายๆเพลินๆแถมยังสัมผัสได้ถึงความรักความเมตตาที่อาจารย์มีต่อเพื่อนมนุษย์รวมทั้งการดื่มด่ำและความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ท่านได้ยังมีลมหายใจอยู่ในทุกวันนี้ การปฏิบัติตามแบบของหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียนนั้นหากฝึกให้มีสติรู้ตัวอยู่ให้บ่อยครั้งความเข้าใจในชีวิตและสัจธรรมทั้งหลายจะเพิ่มขึ้นมาก สิ่งที่อยากจะย้ำก็คือฝึกให้บ่อยครั้งไม่ได้หมายถึงว่าต้องรู้ตัวตลอดเวลานะครับเพราะหากคุณอยากให้ตัวเองอยากรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลามันจะกลายเป็นความเครียดและทำให้การปฏิบัติธรรมเกิดความล่าช้าขึ้นไปอีก สิ่งที่เน้นย้ำมาตลอดทั้งในหนังสือและในคลิปหรือคลิปก่อนๆของผมก็คือว่าทุกอย่างควรเป็นไปอย่างผ่อนคลายและทำแบบสบายๆเป็นการฝึกความเพียรมีวินัยแต่ต้องปล่อยวางด้วยนั่นเองนะครับการรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆจะทำให้สติมีการเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งและสติจะไประงับความคิดฟุ้งซ่านที่ก่อให้เกิดความทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆหรือสิ่งที่ไม่คาดฝันใดๆเราก็จะสามารถดึงตัวเองให้ออกห่างจากสถานการณ์นั้นได้ เป็นแบบผู้ดูเป็นแบบผู้รู้ไม่ใช่แบบผู้เป็นนั่นเองครับ ถ้ายังไงลองไปศึกษาเพิ่มเติมใน YouTube ดู หากได้ผลเป็นยังไงก็มาเล่าให้ฟังกันบ้างก็ได้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามนะครับแล้วฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและกลับมาทบทวนเนื้อหาใหม่ๆได้ในทุกวันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีนะครับ